ที่ทางรัฐบาลและจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความได้รวมกันจัดกิจกรรมทำความดีรวมพลังแห่งความภักดีถวายเกษตรกรครับเป็นข้าวสารโดยตรงจากพี่น้องเกษตรกรราคาถูกครับถูกกว่าท้องตลาดนะครับถูกกว่าท้องตลาดนะครับก็ขอนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านที่อยู่ท้ายๆแถวท่านนะท่านจะลองดูว่าตรงไหนว่างท่านนั่งได้เลยครับ ถ้ามาด้านจะมีทั้งหมด4เส้นทางครับด้านหน้า อนุสาวรีย์นะครับตักบาตรนะครับในเวลา 8 นาฬิกาตรงนะครับก็จะเป็นชาตินะครับการร้องเพลงชาตินั้นนะครับพี่น้องครับท่านที่ใส่บาตรอยู่ตรงนั้นก็ ดังต่อไปนี้นะครับ ขอฮอนกฮูก6850นครราชฮูก8905นครราชสีมา กไก่ออ่าง
แปรอักษรเป็นรูปเลข9น่าเอ็นดูจริงลูกเอ้ยณ วัดวังหินนะคะตำบลพลายชุมพลจังหวัดพิษณุโลกซึ่ง น้อยอย่าง
และ2เส้นทางด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเริ่ม ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งช่วงเช้านี้ขอให้ท่านที่อยากใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ให้พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตในช่วงเช้าวันนี้นะครับอยากช่วยอนุเคราะห์จังหวัดนิดนึงนะครับท่านครับ ขอไข่ฮอนกฮูก6850นครราช
ที่จังหวัดเชียงรายเองก็มีตัวเล็กตัวน้อยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะน้องๆวัยอนุบาลเท่านั้นเอง
067ครับนครราชสีมา ขอไข่ทอทง1464นครราชสีมาคอระฆังขอฐาน41อนุสาวรีย์เลยนะครับท่านที่อยู่ท้ายแถวก็จะนานนิดนึงนะท่าน สบายด้านหลังเนี่ยด้านหลังยังว่างอีกเยอะนะครับแถวที่3ที่4ด้านภาวนากันด้วยนะครับ แล้วขอเรียนเชิญนะครับ8 นาฬิกานะครับ8 นาฬิกา พี่น้องประชาชนครับ เส้นทางจากพระสงฆ์จะออกรับบิณฑบาต